สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ วันนี้สภาพอากาศโดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จากคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่แสดงความคิดเห็นกันมา มีแต่คนบ่นเรื่องอากาศร้อน อยากให้มีฝนตกเร็วๆ แอดมินก็ขอส่งกำลังใจนะคะ อากาศร้อนก็ใจเย็นๆค่ะ แล้วรอลุ้นฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ โดยทางกรมอุตุได้มีการรายงานพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดของแต่ละภาค ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ รายงานเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ โดยสูงสุดของประเทศไทยนะคะ แชมป์เลยต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ ก็คืออำเภอเถินจังหวัดลำปาง วันนี้แตะที่ระดับ สี่สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส เรียกว่าอยู่ในระดับร้อนจัดเลยค่ะ ส่วนภาคอีสานสูงสุดคือ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี ภาคกลางสูงสุด สามสิบเก้า องศา ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ ภาคตะวันออกสูงสุด สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ที่สนามชัยเขตฉะเชิงเทรา กรุงเทพปริมณฑลสูงสุดคือ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา ที่คลองหลวงปทุมธานี ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยสูงสุดคือ สามสิบห้าจุดสี่ องศา ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ ส่วนฝั่งอันดามันสูงสุดคือ สามสิบห้าจุดแปด องศา ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์ และรายงานติดตามสภาวะอากาศของกรมอุตุ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนแค่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ สุพรรณบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ภาคใต้วันนี้มีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดปัตตานี นครศรีธรรมราช ระนอง สงขลา ตรัง สตูล ยะลา ชุมพร สุราษฎร์ธานี นราธิวาส พังงา กระบี่ และภูเก็ตค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุด จากเย็นวันที่ สิบสอง ถึงเย็นวันที่ สิบสาม มีนาคมนะ สูงสุดได้แก่บ้านคลองขนุนจังหวัดระยอง สี่สิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร บ้านทุ่งลังสงขลา สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร บ้านลูโบะปันยัง จังหวัดยะลา สามสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร ตำบลท่าขนุนกาญจนบุรี สามสิบสามจุดหก มิลลิเมตร ศูนย์ภูเก็ต สามสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร บ้านยาเดะนราธิวาส สามสิบ มิลลิเมตร และบ้านไร่กาญจนบุรี ยี่สิบแปด มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง จากเย็นวันที่ สิบสาม ถึงเย็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ กรมอุตุเตือน ภาคเหนือฝนเล็กน้อยบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ โดยภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ส่วนอีสานกลางตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ สิบ วันข้างหน้าจากกรมอุตุนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซีย และทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนอยู่แล้วนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดพายุฤดูร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมแรง ฟ้าผ่า หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม กรมอุตุก็ได้มีการเตือนเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันค่ะ ทำให้ในช่วงนั้นภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอจะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอด้วยค่ะ เริ่มที่ตีหนึ่งของวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ พื้นที่ที่มีสีอยู่ในทะเลค่ะ ในอ่าวไทยแล้วก็ในอันดามันตอนล่างนะคะ มีโอกาสเกิดฝนค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณที่ใกล้ชายทะเลตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ นคร สงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ มีโอกาสเกิดฝนบางแห่ง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ส่วนสีภาคของไทยตอนบนไม่มีสี ไม่มีฝนค่ะ ตีสามวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สีภาคไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝนค่ะ แต่ในส่วนของภาคใต้ช่วงเช้าจะมีฝนบางแห่งนะคะ ตั้งแต่ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ระนองค่ะ แล้วก็บางส่วนของกระบี่นะคะ รวมถึงในทะเลอ่าวไทยตอนบนและในทะเลอันดามันค่ะ ระวังฝนช่วงเช้าด้วยนะคะหกโมงเช้ายังมีโอกาสเกิดฝนอยู่ค่ะ บริเวณจังหวัดประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ค่ะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่นะคะ แล้วก็ทะเลอ่าวไทยตอนบน และทะเลอันดามันค่ะ ภาคตะวันออกจะเริ่มตกในทะเลก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆ หกโมงเช้าไม่มีสีค่ะ เก้าโมงเช้า ภาคตะวันออกเริ่มมีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะ บริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรีค่ะ แล้วก็ในทะเล ภาคใต้ค่ะ สีลดลงนะคะ แถวประจวบ ชุมพร เป็นสีฟ้าจางๆค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช บริเวณที่ใกล้ทะเล แล้วก็ช่วงสงขลา พัทลุง ปัตตานีค่ะ มีสีนะคะ กับในทะเลทั้งสองฝั่งค่ะ เที่ยงวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฝนตกบางแห่ง สีฟ้าถึงสีเขียว นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนช่วงชุมพร สุราษฎร์ สีเล็กๆน้อยๆค่ะ โอกาสเกิดฝนจะน้อยกว่าภาคใต้ตอนล่าง ภาคตะวันออกค่ะ เริ่มมีสีบริเวณจันทบุรี ตราด มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ อีสานไม่มีสี ภาคกลางมีสีเล็กน้อยช่วงตอนล่างใกล้ๆกรุงเทพค่ะ ภาคเหนือมีสีเล็กน้อยแถวจังหวัดน่าน แถวแม่ฮ่องสอน แถวตากค่ะ บ่ายสามวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ภาคเหนือต้องระวังฝนนะคะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งระวังลมแรงค่ะ มีสีฟ้า ฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แพร่ค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ ตาก ส่วนภาคกลางมีสีเล็กน้อย ฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเล็กน้อย แถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อีสานมีสีเล็กน้อยแถวเลยค่ะ ส่วนภาคใต้ โอกาสตกส่วนใหญ่ยังเป็นภาคใต้ตอนล่างนะคะ สีฟ้าสีเขียว ตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชตอนล่างลงไปถึงนราธิวาสค่ะ หกโมงเย็นวันจันทร์ ภาคใต้สีเบาบางลงค่ะ เหลือสีเล็กๆน้อยๆ แค่ช่วงปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ ภาคตะวันออกอีสานไม่มีสี กลางไม่มีสี แต่ภาคเหนือยังต้องระวังฝนอยู่ค่ะ ฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ ระวังลมแรง พื้นที่ของเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ แม่ฮ่องสอนค่ะ จังหวัดอาจจะไม่ได้เป๊ะทีนี้ตามนี้ซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเน้นภาคเหนือค่ะ อยู่ในบริเวณภาคเหนือต้องระวังฝนนะคะ สามทุ่มวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ภาคเหนือฝนลดลงค่ะ เหลือสีเล็กน้อยอยู่บริเวณจังหวัด จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็แถวลำพูนนะคะ แล้วก็เชียงใหม่เล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคอื่นๆไม่มีสีค่ะ ตีหนึ่งวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ทุกภาคไม่มีสีค่ะ ไม่มีสีนะคะ ตีสามค่ะ มีสีเล็กน้อยในนอกทะเลของภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็ในอันดามันนะคะ หกโมงเช้าค่ะอ่าวไทยตอนบนมีสีฟ้าสีเขียวมีโอกาสเกิดฝนค่ะ กับอันดามันตอนล่าง แล้วก็บริเวณภาคตะวันออกแถวระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทราค่ะ อุบลตอนล่างนะคะ แถวน้ำยืนมีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ เก้าโมงเช้าวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม ภาคใต้ตอนบนบริเวณจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ในทะเลอ่าวไทยตอนบน มีสีฟ้าสีเขียวโอกาสเกิดฝนตกบางแห่งค่ะ รวมถึงจังหวัดชลบุรี แล้วก็ระยอง แล้วก็ในทะเลนะคะ เกาะต่างๆมีสีฟ้าค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่อื่นๆยังไม่ค่อยมีสีค่ะ เที่ยงวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนบริเวณตอนบนช่วงประจวบชุมพร สุราษฎร์ตอนบนค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางมีสีเล็กน้อยแถวกรุงเทพปริมณฑล ภาคกลางตอนล่างและกาญจนบุรีค่ะ ภาคอีสานมีสีเล็กน้อยแถวนครราชสีมาและเลย ภาคเหนือต้องระวังฝนฟ้าคะนองมากที่สุดค่ะ บริเวณจังหวัด น่านค่ะ อุตรดิตถ์ แพร่นะคะ แล้วก็บางส่วนของพิษณุโลก เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ บ่ายสามวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม ภาคเหนือต้องระวังมากที่สุดนะคะ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกสูงค่ะ เน้นทางภาคเหนือตอนบนนะคะ จะมีสีเกือบทุกจังหวัด ที่ไม่มีสีก็คือภาคเหนือตอนล่าง ช่วงพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตรนะคะ ช่วงนี้ไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานจะมีสีภาคอีสานตอนบนค่ะ จังหวัดเลย หนองคายนะคะ มีสีฟ้าถึงสีเหลืองระวังฝนช่วงบ่ายวันอังคารด้วยค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ มีสีฟ้านะคะ ปกคลุมเกือบทุกจังหวัด ภาคกลางจะเน้นฝั่งกาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็ฝั่งที่ใกล้ๆกับนครราชสีมานะคะ แถวสระบุรี ลพบุรีค่ะ ภาคใต้เน้นภาคใต้ตอนบนค่ะ เพชรบุรี ประจวบชุมพร สุราษฎร์ ระนองค่ะ ส่วนใต้ตอนล่างไม่มีสีนะคะ เย็นวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม ภาคใต้ไม่มีสี ภาคตะวันออกมีสีแถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก อีสานมีสีเล็กน้อยใกล้ชายแดนกัมพูชา แล้วก็มีโอกาสตกเยอะก็คือช่วงจังหวัดเลยหนองคายค่ะ ภาคเหนือนะคะ เย็นวันอังคารยังต้องระวังฝนอยู่ สีเหลืองสีแดงแถวเชียงรายพะเยาค่ะ แล้วก็สี อื่นๆ จังหวัดอื่นๆก็จะมีสีกระจายปกคลุมไปนะคะ แต่ยกเว้นช่วงตอนล่างก็คือแถวเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลกที่ไม่มีสีค่ะ นอกจากนั้นก็มีโอกาสเกิดฝนอยู่นะคะ สามทุ่มวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม ภาคเหนือฝนลดลงสีลดลง แต่ยังมีสีอยู่บางแห่งบริเวณเชียงราย พะเยาค่ะ แล้วก็แถวลำพูนลำปางค่ะ ภาคกลางไม่มีสี อีสานตะวันออกและใต้ไม่มีสีค่ะ เดี๋ยวต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะ อัปเดตจากเมื่อวานมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เช้าวันพุธที่ สิบหก มีนาคมมีสีเล็กน้อยบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ไปดูช่วงบ่ายเลยค่ะ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนค่ะ ช่วงเย็นช่วงค่ำก็ยังมีฝนบางแห่งนะคะ เช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด มีนาคมมีสีฟ้าบริเวณอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะ พอไปช่วงบ่ายค่ะฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ใครที่ร้อนอยู่นะคะ อดใจรออีกนิดนึงนะคะ สิบหก สิบเจ็ด ก็จะเริ่มมีฝนตกแล้วค่ะ มีสีบริเวณภาคอีสานค่ะ เน้นช่วงเลยนะคะ มีสีเหลืองเลย แล้วก็ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้จะไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้ ช่วงค่ำช่วงดึกก็ยังมีสี มีโอกาสเกิดฝนบางแห่งค่ะ บริเวณภาคกลาง ภาคอีสานนะคะ วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม ช่วงเช้ามีสีบริเวณอีสานตอนล่างค่ะ พอช่วงบ่ายนะคะ ก็มีโอกาสเกิดฝนตกบริเวณภาคอีสานนะคะ เน้นทางฝั่งเพชรบูรณ์ ฝั่งชัยภูมิ นครราชสีมาเลยค่ะ แล้วก็ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ช่วงค่ำก็ยังมีฝน มีสีบางแห่งนะคะ บริเวณภาคอีสานค่ะ แอดมินจะดูไม่ละเอียดนะคะ ดูคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันวันต่อวันค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม บริเวณภาคกลางนะคะ มีสีเหลืองสีแดงบางแห่งค่ะ พอช่วงบ่ายค่ะ ก็เริ่มมีฝนนะคะ อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ตอนล่างค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมเช้าก็มีสีแล้วนะคะ สำหรับภาคอีสานค่ะ ภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วก็พอช่วงเย็นค่ะ ฝนก็จะเยอะขึ้น อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ โดยภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ หรือจะพัฒนาเป็นพายุหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ แต่ไม่ได้เข้าไทย แต่จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ บริเวณภาคใต้และด้านตะวันตกของประเทศค่ะ ภาคใต้ฝนก็จะเยอะนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ เป็นต้นไปค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ช่วงเช้าภาคใต้นะคะ แล้วก็ในทะเลอันดามันมีโอกาสเกิดฝนค่ะ ภาคตะวันออกสีเล็กน้อย ภาคอีสานเล็กน้อย พอช่วงบ่ายก็จะเยอะขึ้นค่ะ ฝนจะตกเยอะก็คือบ่ายค่ำเป็นต้นไปนะคะ อีสานตะวันออกกลางภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ค่ะ สุดท้าย ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ ช่วงเช้ามีสีเล็กน้อยนะคะ พอช่วงบ่ายช่วงเย็นฝนก็จะเพิ่มขึ้นอีกในทุกภาคค่ะ เกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ ยังได้ลุ้นฝนกันต่อยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นต่อพรุ่งนี้นะคะว่า ยี่สิบสาม มีนาคมจะมีฝนต่ออีกหรือเปล่า แต่ขอบอกว่าแนวโน้มตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไป ฝนจะตกตกหยุดหยุด แบบนี้ยาวๆไปจนถึงต้นเดือนหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่ค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงเช้ามืดวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ สถานที่แรกบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชร โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะศรีสำโรงสุโขทัย โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ บางไทรอยุธยา โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศา บ้านไหมชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ บ้านวังโบดเพชรบูรณ์ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ โนนสูงนครราชสีมา โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาค่ะ ผาขาวจังหวัดเลย มีแดดเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศา หลักช้างช้างกลางนครศรีธรรมราช รวมทั้งสิชลนครศรีธรรมราชค่ะ วันจันทร์นี้มีโอกาสเกิดฝนหรือเมฆครึ้มนะคะ ในช่วงเช้าถึงเช้ามืดค่ะ มีค่าฝน หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะ ส่วนในช่วงสายๆเป็นต้นไปไม่มีค่าฝนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ โอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศา บ่อพลอยกาญจนบุรี เป็นแดดสลับเมฆครึ้มในช่วงเย็นค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรในช่วงเย็นวันจันทร์ค่ะ อาจมีเมฆครึ้มหรือฝนตกนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ เวียงสะสุราษฎร์ธานี รวมทั้งเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ มีค่าฝนเล็กน้อย หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตร ช่วงเช้ามืดค่ะ ส่วนช่วงกลางวันค่ะ ก็จะมีค่าฝนเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร อาจมีฝนตกหรืออาจเป็นแค่เมฆครึ้มนะคะ อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศา และสุดท้ายแม่สายจังหวัดเชียงราย วันจันทร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ อาจมีฝนหรือเป็นแค่เมฆครึ้มนะคะ ส่วนวันอังคารมีค่าฝนอีกเล็กน้อย ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อตำแหน่งสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ